มาแล้วค่ะ สิ่งที่รอคอยมาถึงแล้วค่ะน้องมดนะคะ ก็ซื้อส้มของน้องอาเมมากินค่ะ เมื่อพัสดุมาส่งถึงนะคะน้องมดรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะแกะกล่องออกมานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเจอฟางแบบนี้เลยค่ะ เอาไว้ถนอมผลไม้ก็จะเป็นส้มสายน้ำผึ้งค่ะ
อันนี้
ลูกใหญ่มากๆเลย ที่บ้านนะคะ ชอบกินส้มมากๆค่ะ โดยเฉพาะคุณหลังนะคะ และคุณหลังบอกว่าไม่ต้องรีรอเลยนะคะ รีบปอกเลยค่ะหิวแล้ว
ว้าว
ส้มฉ่ำมากเลยค่ะ ซื้อมากี่รอบกี่รอบนะคะ
ค่ะ
ไม่มีผิดหวังเลยค่ะ ส้มจากอำเภอฝางนะคะ ไม่รีรอแล้วค่ะเดี๋ยวน้องมดจะทำกันแกะกินเลยนะคะ
หวานมาก
เนื้อส้มสดหวานฉ่ำมากเลยค่ะ และน้องมดจะบอกว่าแกะกี่ลูกกี่ลูกนะคะ
ค่ะ
ก็หวานทุกลูกเลยค่ะ ใครอยากกินนะคะ
ค่ะ
ไปตามที่ช่องน้องอเมได้เลยค่ะ หรือว่าเพจไร่ภูตะวันอำเภอฝางนะและยิ่งเป็นส้มปลายปีนี้นะคะ
และ
หวานฉ่ำสุดๆไปเลยค่ะรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ค่ะ
คุณหลังตอนนี้ก็คือขอกินด้วยแล้วนะคะ ส่วนน้องมดนะคะ
ค่ะ
กินไม่หยุดเลยค่ะ กินเอากินเอาหมดไปหลายลูกแล้ว
ไม่รู้จะบรรยายยังไงแล้วค่ะดูจากหน้าตาน้องมดกินนะคะฟินมากๆเลย
ลังนี้น้องมดซื้อมา5 โลค่ะ ตอนนี้ก็ยังไม่หยุดกินเลยนะคะ แกะลูกใหม่กันแล้ว
หวานฉ่ำสุดๆไปตามกันได้เลยค่ะ